โยอโยดิฉันกับสามีเดินทางมาถึงบ้านเกิดของพ่อปู่แล้วนะคะ ก็มาถึงตอนกลางคืนนะคะ มาแวะทานที่ร้านนี้ค่ะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ เป็นร้านอาหารจีนค่ะ อันนี้คือพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็พี่สาวพ่อปู่นะคะ อาหารก็มาแล้วนะคะ ก็มีขาหมูค่ะ เป็นเต้าหู้นะคะ มีหมูสับราดด้วยนะคะ แล้วก็ผัดผักกุ้งแห้งค่ะ ปลาทับทิมนึ่งเป็นซอสเต้าเจี้ยวนะคะ อันนี้ เนื้อปลาเขาก็จะเด้งๆสดดีค่ะ มีเมนูไก่ทอดไข่เค็มด้วยนะคะ อันนี้ดิฉันชอบค่ะ อร่อยมากค่ะ นี่ก็เป็นโต๊ะจีนโต๊ะใหญ่นะคะ 14 คนนะคะ เป็นญาติของพ่อปู่นะคะ แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องของสามีดิฉันค่ะ ทั้งหมดนี้ก็อร่อยดีนะคะ ร้านนี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่กงสีฟ้าใสทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ โยอโยดิฉันกับสามีเดินทางมาถึงบ้านเกิดของพ่อปู่แล้วนะคะ ก็มาถึงตอนกลางคืนนะคะ มาแวะทานที่ร้านนี้ค่ะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ เป็นร้านอาหารจีนค่ะ อันนี้คือพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็พี่สาวพ่อปู่นะคะ อาหารก็มาแล้วนะคะ ก็มีขาหมูค่ะ